สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ดับเบิลยู เอ็น Beta YouTube Channel ช่องนี้นะครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆจากทางบ้านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่าจะเริ่มต้นในส่วนของ Simulation การวิเคราะห์เนี่ย Finite Element นะครับ เอฟ อี เอ เนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ แล้วมีปัญหาในส่วนของการวิเคราะห์ ซึ่งไฟล์ผลลัพธ์เนี่ยไปปนกับไฟล์โมเดลชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมเปิดชิ้นงานตัวอย่างขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวโปรแกรม SolidWorks เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในส่วนของโมดูลที่เป็นการสร้างโมเดล ทรี ดี สามมิติขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ Simulation เนี่ยเราต้องไป add in โมดูลเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกในส่วนข้างๆรูปเฟืองนะครับ drop down add in นะครับ ในส่วนนี้ การ add in นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันมากมายเลยทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้นะครับ เราจะเลือกในส่วนของ SolidWorks Simulation นะครับ ให้เลือกในส่วนของ Check Box ในส่วนนี้นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ การ check box นะครับ มีด้วยกันอยู่สอง สองวิธีด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้ วิธีแรกนะครับ เป็นการ check box ในทางส่วนด้านซ้ายนะครับ หมายความว่าเราเปิด part เนี่ยเพื่อจะทำการวิเคราะห์เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนอันดับต่อมานะครับ ในข้างทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาหมายความว่าเมื่อเรา check box ไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เราปิดโปรแกรม SolidWorks ไปแล้วนะครับ แล้ววันต่อไปนะครับ หรือชั่วโมงถัดไปนะครับ เราจะกลับมาวิเคราะห์อีกเนี่ย หรือใช้บ่อยๆนะครับ ก็ให้ทำการติ๊กตัวทางด้านขวานี้นี้ไว้นะครับ ในในส่วนของ check box ทางด้านขวานะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำการวิเคราะห์บ่อยๆนะครับ ให้เราเลือก uncheck box ตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ทำให้เกิดความล่าช้าในการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้นะครับ ผม check box ทางด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้นติ๊กโอเคครับ โปรแกรม SolidWorks ก็จะทำการ add in ในส่วนของโมดูลในส่วนของ Simulation เกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้จะเห็นได้นะครับจาก สอง แถบด้วยกันนะครับ ที่เมนูบาร์ครับ กับส่วนเมนูแถบเมนูบาร์ด้านบนนะครับ ก็จะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนนี้เมนูบาร์นะครับ โอเคครับ ลำดับต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะทำการวิเคราะห์นะครับ หรือทำการ Simulation นะครับ ให้เราตั้งค่า default ของโปรแกรมก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ต้องตั้งค่าอีกนะครับ ในส่วนนี้ เป็นการตั้งค่าครั้งแรกในส่วนของ Simulation นั่นเองนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ Simulation ครับ เลือกที่ Option นะครับ เป็นการ Setting Option ก่อนนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้นะครับผมให้โฟกัสมาในส่วนของ default option นะครับ default option เนี่ยเขาจะมีให้เลือกกันอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็คือ unit นะครับ โดยทั่วโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะทำการวิเคราะห์เนี่ยเป็นหน่วย เอส ไอ เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็น unit system ให้เพื่อนๆเลือกในในหน่วยของ เอส ไอ นะครับ unit system ต่อมาครับด้านล่างครับเป็น unit เป็น length displacement นะครับ ในส่วนนี้เราเลือกเป็น mm แล้วกันเป็นมิลลิเมตรนะครับ ต่อมาครับ temperature นะครับ เป็นองศานะครับ เป็นการวิเคราะห์บอกหน่วยเป็นองศานะครับ ในบ้านเรานะครับใช้เป็นหน่วยของเซลเซียสนะครับ เราก็ทำการเช็ค drop down ลงมานะครับ เลือกเป็นเซลเซียสนั่นเองนะครับลำดับต่อมาครับ pressure and strength นะครับ หน่วยเนี้ยนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยแรงเรามีเยอะแล้วก็มีรายละเอียดที่มากนะครับ ให้เลือกเป็นเมกะปาสคาลนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการเช็คนะครับ เลือกเมกะปาสคาลนะครับ ต่อมานะครับ ให้มาดูในส่วนของ Result นะครับ ในส่วนของ Result เนี่ย SolidWorks เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ เขาก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สี่ ช่องด้วยกันนะครับ ช่องแรกนะครับเป็น Automatic นะครับ ช่อง สอง เป็น Direct Spline นะครับ ช่องที่ สาม เป็น เอฟ เอฟ อี Plus นะครับ ช่องที่ สี่ เป็น Inter Direct Spline นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อธิบายก่อนนะครับ Direct นะครับ Direct คือเราวิเคราะห์ชิ้นงานนะครับ เป็นในส่วนที่ชิ้นงานไม่ได้ซับซ้อนหรือเยอะนะครับ ในส่วนนี้ใช้ Direct Spline ได้นะครับ ส่วนชิ้นงานที่มีรายละเอียดปลีกย่อยของชิ้นงานที่เยอะนะครับ ให้ใช้ เอฟ เอฟ อี Plus นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในที่นี้นะครับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ หรือให้โปรหรือสำหรับให้โปรแกรมเขา select เลือกให้เราเลยนะครับ ในส่วนนี้ให้เราทำการเลือก Automation นะครับ โปรแกรมก็จะทำการวิเคราะห์และจัดการไฟล์ให้เราเองเลยนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ ในส่วนของ Result Folder นะครับ ในส่วนนี้ครับ ให้ข้อควรระวังนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราไม่ทำการสร้างโฟลเดอร์แยกในส่วนของการวิเคราะห์ของเราแล้วเนี่ย ไฟล์วิเคราะห์เนี่ยซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะไปปะปนในส่วนของไฟล์โมเดลใน Part และ Assembly ของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ของเขาเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นไฟล์วิเคราะห์เลยนะครับ ในส่วนนี้ให้เราติ๊กในส่วนของ under subfolder นะครับ ในส่วนนี้นะครับตั้งเป็นในส่วนของชื่อ default แล้วกันนะครับ ผมขอตั้งเป็นชื่อว่า result แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ข้อควรระวังอีกจุดนะครับ การวิเคราะห์ของเราเนี่ยจะ error ได้นะครับ หากเราใส่เป็นภาษาไทยนะครับ คือเขาจะมีในส่วนของคุณในคุณสมบัตินะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ยไฟล์ part ชิ้นงานเราเนี่ยจะมีในส่วนของการใส่ค่าวัสดุนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราใส่ภาษาไทยไปเนี่ยจะทำให้ให้การวิเคราะห์ของเรา error ได้นะครับ แนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้นะครับลำดับต่อมานะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ color chart นะครับ color chart เนี่ย scientific เนี่ยให้เรามาดูตรงนี้นะครับ number format นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม หน่วยนะครับ สาม selection นะครับ scientific เนี่ยเป็นหน่วยทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งวิศวกรส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะครับ ให้เรามาดูให้เรามาเลือกในส่วนของ floating นะครับ ก็คือเป็นการไล่ลำดับสีไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ general general เป็นการบอกหน่วยแบบเป็นลำดับ number นะครับ ในส่วนนี้ general เนี่ยก็จะมาผูกในส่วนของในในส่วนของค่าตัวเลขที่เรากรอกไปนะครับ ในส่วนนี้เป็นระดับ number ในในในที่นี้นะครับ แนะนำเป็น floating นะครับลำดับต่อมาครับ มาดูที่ plot นะครับ เป็น static study result นะครับ ก็จะมีด้วยการ plot หนึ่ง plot สอง plot สาม นะครับ plot หนึ่งเนี่ย ผมจะเลือกโชว์ในส่วนของ result type เนี่ย เขาจะขึ้นมานะครับ เป็น default ของตัวโปรแกรมก็คือ nodal stress นะครับ ส่วนนี้ให้เลือกเป็น von Mises stress นะครับ เราจะโชว์ในส่วนของค่า von Mises stress นะครับ ลำดับที่ สอง นะครับ เลือกเป็น displacement นะครับ เป็นหน่วยของ U R E S นะครับ ก็คือเป็นหน่วยผมเรียกว่าเป็นการกำจัดและกัน การกระจัดละกัน ก็คือระยะยืดจากจุดศูนย์นะครับ ไปยังจุดจุดจบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ไป สอง นะครับ ก็คือค่าความยืดของตัววัสดุของชิ้นงานโมเดลของเรานะครับ ในส่วนที่ สาม ครับ ผมจะทำการเลือกเป็นในส่วนของโชว์ค่าของ Factor of Safety นะครับ ในส่วนนี้เราจะได้รู้ครับว่าเราว่าเวลาเราวิเคราะห์แล้วเนี่ย ชิ้นงานของเราเนี่ยเลยค่าของ Factor of Safety หรือเปล่านะครับ เราจะได้ทำการ modify part ของเราใหม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นเราตั้งค่าเท่านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของโอเคไปนะครับ ในส่วนนี้